กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้เราก็อยู่กับTZR คันนี้เหมือนเดิมท่านผู้ชมตอนนี้เราฟิกเครื่องทุกอย่างแล้ว แล้วก็เราติดเครื่องได้แล้วนะครับตอนนี้ติดเครื่องได้แล้วทีนี้เรามา ค้นปัญหาเบื้องต้นที่เอามาตอนแรกๆนะครับก็คือมีปัญหาว่า ก๊อกหนึ่งเนี่ยก๊อกหนึ่งน้ำมันไม่ลงนะครับน้ำมัน เหมือนมันตันน่ะแต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะว่ามันเป็นอะไรที่ว่าก๊อกหนึ่งน้ำมันไหลช้าหรือว่าไม่ไหลเลยนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายน้ำมันออกนะเนื่องจากว่าน้ำมันเขาเนี่ยน่าจะมีเกือบครึ่งถังนะครับ แล้วถ้าเราตั้งถังขึ้นมาแล้วเราถอดน็อต2ตัวที่ก๊อกนี่นะฮะ มันจะทำให้น้ำมันไหลออกมาแล้วมันจะเปอะสีนะครับเปอะพวกสีถังแล้วมันก็จะพองเสียหายนะครับเราก็จะไม่ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ใจเย็นหน่อยโดยการถ่ายน้ำมันออกให้เกือบหมดหรือว่าหมดเลยก็ได้ แล้วมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นรถของท่านผู้ชมเองโดยที่ไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้ถ้าใครมีน้ำมันไม่ถึงครึ่งถังนะครับไม่ต้องถ่ายก็ได้แต่คืออันนี้เป็นของลูกค้าไงกูก็ต้องถ่ายถ้าเป็นรถกูเองกูก็จับพลิกถังแล้วก็ขันน็อตออกไปแล้วนึกออกป่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยว รออีกพักหนึ่งแล้วก็ มาดูเฉลยกันว่ามันจะเป็นที่อะไรซึ่งผมเองก็ไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับน้ำมันในถังค่อนข้างจะน้อยแล้ว แต่ก็อาจจะไม่พ้นก๊อกเพราะฉะนั้นก็เอียงๆหน่อยเดี๋ยวหาผ้าก่อนเราต้องกันข้อผิดพลาดไว้สักหน่อยนึงไม่ต้องเยอะหรอกสักหน่อยนึงก็พอ อันเนี้ยถังเนี่ยตรงนี้เขามีรอยทากาวนะครับผมกลัวมากๆเลยว่าแกะมา <laughs> แล้วกูจะได้งานเพิ่มหรือเปล่า ไม่ออกด้วย <laughs> ไม่ออกว่ะ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ออกนะ แม่งโคตรแน่นน่ะ โอ้โห เดี๋ยว เนี่ยไอ้เหี้ยออกก็แปลกแล้วท่านผู้ชมดูไม่รู้กล้องเห็นไหมนะ ดูดิ ดูกาวเลยครับ กาวแม่งมาอยู่ในเกลียวน็อต แม่งทามาแบบอย่าเรียกว่าทาเลยเรียกว่าพอกดีกว่า ดูสองตัวนะครับอาจจะเบอร์เลยนะ ไอ้ขาวๆในกาวทั้งนั้นเลย โอ้นี่ไงอย่างที่คิดเลยท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ ไอเนี่ยในเนี่ยไส้ก๊อกหนึ่งอ่ะไม่มี โอ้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  ประมาทไปหน่อยนะครับ น้ำมันยังเหลืออยู่นะ อันนี้เวลาน้ำมันหกเนี่ยอย่าเอาผ้าไปเช็ดนะให้เอาน้ำล้างนะครับ ตะแคงก่อนตะแคงก่อน โอเคตรงนี้ไม่เปิดนะครับตรงฐานนี้ไม่เปิดกูจะไปวางไว้ยังไงวะ วางถังไว้แบบนั้นนะ นี่ท่านผู้ชมดูในก๊อกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดู นี่ท่านผู้ชมดูข้างในนะครับ เดี๋ยวนะผมจะให้ดูยังไงวะ เพิ่มแสงแล้วก็ไม่เห็นนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามันไม่เห็น แต่ว่าข้างในนี้เนี่ย ข้างในนี้นะครับมันจะเต็มไปด้วยสนิม เนี่ยมันเต็มไปด้วยสนิมเยอะแยะเลย เนี่ย เศษสนิมมันหลุดมาจากในก๊อกเนี่ย เห็นนะ เนี่ยมาจากในก๊อกนะ เนี่ยในก๊อกหนึ่งเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังตันอยู่ เดี๋ยวนะ หาอะไรมาแคะออกปะ นี่แหละ นี่ เห็นนะคราบสนิมทั้งนั้นเลยนะครับสนิมในถังทั้งนั้นเลยผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ก๊อกไอ้เนี่ยเห็นนะ ครับเต็มเลยทำให้ก๊อกมันตันนะ ผมไม่รู้นะว่าเสาก๊อกหนึ่งมันหายไปไหนเขาน่าจะสับมานะคิดว่านะ แบบว่า สับก๊อกมาเอาก๊อกดีๆไปหรือไงนี่แหละเพราะนี่ทากาวมาหนามากๆนะครับ นี่ก็เปิดไม่ออกแต่ว่าข้างในนี่น่าจะไม่มีสนิมหรอก แต่เนี่ยคือมันเหมือนมาจากถังอีกใบอะสนิมเนี่ย เพราะไอ้ถังใบที่ลูกค้าใช้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยเห็นนะ เนี่ยสนิมทั้งนั้นเลย มันทำให้ก๊อกหนึ่งตันนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยว ต้องถามลูกค้านะครับว่าเขาจะเอายังไงคือก๊อกอะมันใช้ได้เว้ยเพียงแค่ว่าเสาก๊อกหนึ่งอะมันไม่มีเฉยๆนี่เสาก๊อกสองนะครับก๊อกสองนี่จะเป็นก๊อกที่ต่ำน้ำมันก็จะเข้าตรงนี้ส่วนก๊อกหนึ่งเนี่ยก๊อกหนึ่งเนี่ยมันจะยาวคืบประมาณคืบอย่างเงี้ยยาวคืบประมาณเนี้ย นะครับเพราะว่าเป็นก๊อกหนึ่งเวลาน้ำมันหมดก็จะใช้สำรอง ให้เรากะระยะได้เดี๋ยวใส่ก๊อกคืนไปนะท่านผู้ชม เวลาเราทำอะไรจะได้สะดวกนะครับ อันนี้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกคราบกาวเนี่ยพวกคราบกาวที่เขาทามาหรือว่าท่านผู้ชมทาเองก็แล้วแต่นะ เว้ย พยายามอย่าทาเข้าไปในรูตามนี้นะครับ รูเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรูพยายามอย่าทาเข้าไปเพราะว่ากาวมันจะไปอุดตันในรูนะครับทำให้ทางเดินต่างๆไม่สะดวกนะ อันนี้ก็มีผลนะครับ อย่างบางคนผมเห็นทากาวประเก็นมาบนฝาสูบมันทาได้แต่ว่ามันไม่ดี นะครับมันไปอุดทางเดินน้ำหมดอ่ะน้ำก็ไม่วนทีนี้ก็ร้อนนะครับ การที่รูน้ำมันตันนะครับมีผลต่อเครื่องยนต์ด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะครับอันนี้ไม่ได้เจอจากประสบการณ์ตรงแต่ว่าฟังจากปากเพื่อนของผมมา ด้วยเนื่องจากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวางก่อน เนื่องจากน้ำมันหมดก็ อารมณ์แบบว่าก๊อกหนึ่งหมดนึกออกไหมก๊อกหนึ่งหมดในรอบสูงนะครับใช้คำว่าในรอบสูงในรอบสูงที่เรากำลังซัดอยู่หรือว่าเรากำลังขี่ยาวๆยืนพื้นยาวๆในรอบสูงที่ใช้คำว่าสูงนะ มันเวลาน้ำมันหมดเนี่ยมันจะวูบดับใช่ป่ะมันจะวูบดับทีนี้ ในบางกรณีที่เลวร้ายที่สุดจะทำให้หัวลูกละลายนะครับ มันเป็นผลมาจากการที่น้ำมันบางน้ำมันมันเริ่มบางน้ำมันในถ้วยอ่ะในถ้วยคาบูมันเริ่มบางพอมันเริ่มบางปุ๊บเนี่ย มันก็ กลไกอื่นๆยังทำงานปกติครับเช่นระบบไฟแล้วก็กล่องไฟที่มันจะจ่ายไฟในรอบสูงที่ว่ามันอาจจะโหลดหรือว่าไม่โหลดก็คือในรอบสูงอาจจะจ่ายไฟแรงพอมันจ่ายไฟแรงเนี่ยน้ำมันมันบางลงน้ำมันบางลงทำให้หัวลูกละลายนะครับ อันนี้ประมาทไม่ได้เลยให้ท่านผู้ชมเช็คก๊อกน้ำมันแล้วก็เช็คทางเดินน้ำมันให้ดีๆด้วยนะอันนี้สำคัญเลยครับ มันเป็นจุดที่หลายๆคนมองข้ามนะครับ เพราะอย่างนั้นมาถึงผลิตก๊อกซิ่งมาซึ่งมันก็มีแค่ก๊อกเดียวเลยก๊อกเดียวก็คือเปิดหมดก็คือหมดนะครับอันนั้นจะไม่ค่อยประมาทเท่าไหร่เพราะว่ามันมีก๊อกเดียวไงก๊อกเดียวเวลาเราจอดปุ๊บเราก็คอยดูใช่ไหมหรือว่าใครมีเกณฑ์น้ำมันก็จะดูว่าน้ำมันมันหมดหรือเปล่าใช่ไหมมันเคสเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับทุกคนเว้ยมันจะเกิดแค่บางคนในบางโอกาสเท่านั้นในส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยเจอนะที่ว่า น้ำมันหมดแล้วหัวลูกละลายโดยส่วนตัวไม่เคยเจอเคยเจอแต่ว่าก็ขี่ๆอยู่แล้วละลายไปเลย <laughs> นะครับเพราะว่าผมจะไม่ขี่ในรอบสูงสักเท่าไหร่แล้วก็จะกะระยะน้ำมันเอานะอีกอย่างท่านผู้ชมอีกอย่างเลยอีกอย่างนี่ผมจะบอกให้ อันเนี้ยคือสิ่งที่หลายคนมองข้ามเยอะที่สุดในโลก <laughs> คิดว่ามองข้ามเยอะที่สุดในโลกนะเว้ย มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมอันนี้คือสายน้ำมันมันคือสายน้ำมันซึ่งดูแล้วมันมาตรฐานใช่ไหมก็คือทั่วไปก็มีร้านขายทั่วไปมันจะมีสายน้ำมันที่ว่า จะพูดยังไงอะ สายน้ำมันเนี่ยมันจะจำแนกเป็นแบบหลายยี่ห้อหลายยี่ห้อหลายอย่างหลายค่ายมากๆนะครับซึ่งในแต่ละค่ายหรือว่าแต่ละโรงงานที่ผลิตมาเนี่ยจะผลิตมาตรฐานที่ต่างกันออกไปไม่แน่ใจนะว่าอันเนี้ยของอะไรแต่ว่าก็คือมันเหมือนสายน้ำมันมาตรฐานนึกออกป่ะ ที่แบบเราใช้ไปก็แข็งแต่ว่ารูปแบบเนี้ยที่ใช้ไปนานๆแล้วไม่แข็งก็มีแต่ว่าราคาผมไม่รู้นะเคยเห็นอยู่ว่ามีคือแบบใช้หลายๆปีอ่ะ มันไม่แข็ง แล้วมันยังนิ่มได้นะครับมันยังนิ่มมันยังให้ตัวให้อะไรแต่นี่มันก็เริ่มแข็งแล้วพอแบบไม่โดนน้ำมันนานๆมันเริ่มแข็งแล้ว สิ่งที่หลายๆคนมองข้ามก็คือไอ้นี่แหละท่านผู้ชมลองไปสังเกตดูนะครับของสายน้ำมันตัวเองก็ได้ สายน้ำมันเนี่ยมันคือทางเดินน้ำมันดีๆนี่เองทางเดินน้ำมันเนี่ยมันจะมีท่อเห็นป่ะมันจะมีรูตรงเนี้ย รูเข้ารูออกก็คือรูในสายนั่นแหละพูดง่ายๆ ทีนี้นะครับทีนี้ ใครที่เปลี่ยนไปใส่ก๊อกซิ่งเนี่ยใส่ก๊อกซิ่งซึ่งมันมีขนาดความโตของรูก๊อกเนี่ยของรูก๊อกอย่างเนี้ย เนี่ย ความโตของรูก๊อกตรงนี้นะครับของรูออกน้ำมันตรงเนี้ย ใครที่ซื้อก๊อกซิ่งมาหรือว่าเป็นก๊อกเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมเลือกขนาดสายยางให้ถูกตามรูก๊อกนะครับ อันนี้หลายคนมองข้ามมากๆเลยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำมันลงไม่ทันนะครับสมมุติว่าไอ้รูในเนี่ยสมมุติว่ารูในเนี่ย4 มิล แต่รูเนี้ยรูออกของก๊อกน้ำมันเนี่ย6 มิล อ่ะนะครับ สมมุติว่ารูออกน้ำมัน6 มิลแต่ว่ารูในสาย4 มิลเท่ากับคุณลดขนาดปากของท่อสายยางอ่ะ2 มิลซึ่งทำให้การจ่ายน้ำมัน มันด้อยประสิทธิภาพลงนะครับก็คือจากน้ำมันในมวลน้ำมันที่มันจะไหลลงมา สมมติว่ามันจะไหลลงมา6 มิลเนี่ยมันจะไหลลงมาต้องไหลลงมา6 มิล เพื่อการที่มันจะเข้าไปในถ้วยคาบูให้ทันแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเลือกสาย4 มิลเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละน้ำมันจะลงไม่ทันอันนี้ส่วนมากจะมองข้ามกันไปนะครับจะมองข้ามกันไปก็คือแบบสายน้ำมันมันโดนไฟแล้วมันขยายได้นึกออกปะพอแบบมันขยายได้ก็คือจบแต่ว่ารูข้างในก็เท่าเดิมถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีนะเว้ยแต่บางคนบอกใช้ได้ไหมมันใช้ได้ถ้าไม่ซีเรียสมันใช้ได้แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะถ้ารถเรามีการ modify แล้วก็ปรับแต่งเครื่องยนต์ในจุดต่างๆหรือว่าปรับแต่งไฟอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะทำให้มันซิ่งขึ้นน่ะ ทางเดินน้ำมันตรงนี้สำคัญนะครับถ้าน้ำมันลงไม่ทันเมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าลูกสูบคุณ เริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้ว นะครับก็ลองไปเช็คกันดูให้ชัวร์ก็เอาเวอร์เนียวัดหรือไม้บรรทัดวัดก็ได้กะระยะเอาวารูในระหว่างก๊อกเราอ่ะ กับสายน้ำมันอ่ะมันเท่ากันไหมอย่าให้รูข้างในสายน้ำมันอ่ะเล็กกว่ารูก๊อกน้ำมันนะครับ ใหญ่กว่าได้ไม่เป็นไรใหญ่กว่าแต่เราก็รัดเอารัดแคมเอานะครับอย่างนั้นมันจะชัวร์กว่าทำให้น้ำมันไหลเร็วและสะดวก ไม่มีคำว่าน้ำมันลงไม่ทันแน่นอนจังหวะนั้นนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เราก็มาดูประมาณนี้สำหรับ ความสำคัญของทางเดินน้ำมันนะอย่ามองข้ามกันเชียวโอเคคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ